สวัสดีครับก็จากเดือนนี้ผมก็พูดว่าเราจะ มาอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับการเล่น กีตาร์ในสำเนียงในส่วนของบลูส์ครับหลายๆท่านอาจจะไม่ชอบนะครับแต่ผมก็แนะนำว่าเมื่อเราเปิดกว้างนะฮะในส่วน อื่นๆนะครับมันจะทำให้เทคนิคในการเล่นกีตาร์ของเราดีขึ้นนะผมได้ไปดูวัทิสอาสโตะเล่นเขาก็ใช้สำเนียง pentatonic เนี่ยเล่นแล้วก็ลูดสาย ผ่าน pattern ของ pentatonic ไปไปมาๆนะ ก็ได้เอกลักษณ์ที่เป็นแนวกีตาร์แนวใหม่ที่แนวที่อาสโตะเล่นโชว์ขึ้นมาใน YouTube นะก็ไม่แปลกเลยนะว่าเขาขึ้นแจมกับมือกีตาร์สายบลู สาย บลูร็อกเนี่ยบนเวทีนะเขาก็สามารถเล่นได้ดีที่เดียวนะ ผมดูว่าดูจะดีกว่าคนอื่นๆที่เชิญมาด้วยซ้ำนะในคลิปนั้นนะเราไม่ได้ไปตัดสินนะครับแต่ เทียบเคียงจากสิ่งที่เราพอรู้เราพอเข้าใจว่าไอ้อย่างเงี้ยใช่นะครับ มันมีความหมายนะในเรื่องของสิ่งพวกนี้นะครับ เอาละวันนี้เราจะพูดถึง SRV ครับไม่ใช่ HIV นะ SRV SRV นะครับก็คือ Stevie Ray Vaughan นะฮะ เขาได้ใช้ Open String ของ Key E เนี่ย ได้อย่างมีเสน่ห์มาก ซึ่งไอ้ตรงนั้นทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องให้เครดิตย้อนกลับไปถึงจิมมี่เฮนดริกที่ได้ทำสิ่งเหล่านี้ไว้เป็น เบื้องต้น ที่อย่างยอดเยี่ยมมากนะไม่ใช่แต่เบื้องต้นแหละนั่นคือ advance มากๆเลยนะสำหรับจิมมี่เฮนดริก แต่ว่านั่นก็คือเบื้องต้นของจุดกำเนิดที่แนวคิดของคนที่จะเอา ล็อกแบบ rock and roll แบบสมัยก่อนยุค 60 อะไรมาเลยแหละ อย่างเงี้ย ไอ้อย่างเงี้ยเอามาเล่นนะฮะ จิมมี่เฮนดริกซิวิเลก็ได้เอามาเล่นแบบ เรามาดูกันว่าในการใช้โซนของ คอร์ด E Open String E เนี่ย A และแค่ B 7 เท่านั้น3คอร์ดนี่นะ E ใส่ 7 เข้าไปอาจจะใส่ A ใส่ 7 เข้าไปนะครับ B ออกมาเป็น 12 บาร์บลูส์ครับ ก็ผมก็ได้อธิบายไปแล้วนะครับก็เล่นเป็น shuffle ออกมา 2 3 4 นะครับเล่นอย่างเงี้ย ทั้งอัลบั้มของเขาเลยนะอาจจะเป็นคอร์ดอื่นบ้างอยู่ในโซน A บ้างอยู่โซนอะไรบ้างแต่ลักษณะแนวคิดก็ยังมาแบบในรูปแบบเดิมนะ แล้วสร้างชื่อเสียงให้เขาเป็นอมตะเลยเพราะว่าสตีวีเรย์นี่ก็เสียชีวิตไปแล้วจิมมี่เฮนดริกก็เสียชีวิตไปแล้ว แต่ไอแนวทางการเล่นแบบออสตินบลูส์ของเขาเนี่ยนะ Texas blues เนี่ยนะในเมืองออสตินเนี่ย ต้นกำเนิดของพี่น้องตระกูลเลวอนนะฮะ ก็ สร้างชื่อจนเป็นที่ชื่นชอบติดหูผู้คนมาจนถึงวันนี้นะ แล้วเขามีแนวคิดที่ไม่ได้ยากเย็นเลยนะครับอยู่ที่แค่ การใช้ Open Sing ของสเกล E minor Blues Pentatonic เท่านั้นเองครับ ครับ นี่ก็ยังอยู่ในสเกลนะฮะ เห็นไหม ใช้หลักของ Open Sing อย่างล้วนๆเลยนะ นะครับ ได้หนึ่งจุดละ ถ้าเล่นกันแบบดิบๆก็คือไม่ได้สนอะไรเลยจัดการให้เรียบร้อยนะเหมือนจอห์นวิก นี่คือเล่นแบบดิบๆแล้วสเกลเปล่าๆทีนี้วิธีเล่นของเขาก็คือจะใช้ Open Sing เป็นหลักแล้วเกี่ยว ฝึกให้ไวขึ้น นะครับ ซึ่งมันก็คือตรงนี้เอง เห็นไหม มาจากไหนก็คือ octave นะบาร์12นี่ก็บาร์12นี่บาร์ไม่จับ <laughs> บาร์ไม่จับนี่บาร์12นะครับมันก็คือเหมือนถ้าเอาหัวมาต่อตรงนี้เลยนะทำ nut ตรงนี้เลยก็เล่นได้นะฮะ <laughs> ไม่แปลกนะครับมีกีตาร์แค่นี้สั้นๆเนี่ยนะ ไม่แปลกครับก็เล่นได้นะครับใครอยากจะลองทำดูกันนะตัดทิ้งเลยนะแล้วก็หาที่ล็อกสายแล้วก็ล็อกสายใช้กีตาร์แค่นี้ตั้งแต่มีบาร์12มันก็เล่นได้นะมันก็เหมือนเล่นครั้งนี้จับคอร์ดเหมือนเดิมปกติทุกอย่างนะกีตาร์จริงๆก็มีอยู่แค่นี้เองนะมีแค่นี้ คุณทำแบบตันๆอย่างนี้เหมือนกีตาร์โปร่งได้เลยนะฮะ ที่มันต่อยาวเข้ามาก็เพราะว่าต้องให้การเล่นใน octave สูงมันง่ายขึ้นเท่านั้นเองนะครับ ได้ละหนึ่ง นะ ดูนะฮะ นะ เห็นไหมครับเล่นอย่างง่ายๆเลย แต่ผม จะเล่นอย่างนี้ มันจะได้เสียงที่แน่นกว่าเล่นแบบ นะครับแบบ Open String นะครับนี่ก็เพลงของ AC/DC นั่นเองฮะ มันก็มีที่มาที่ไปจากอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นเมื่อได้ที่หนึ่ง เริ่มสลับ นะครับ นี่คือการใช้ลักษณะของ Open String แบบจาก E minor pentatonic ใส่บลูเข้าไป นะ แล้วมาลงที่ Major นะครับของ E ลักษณะการเล่น Blues Bass ของมัน A เหมือนกันฮะยกโซนลงมา เปิดสายเปิด ไอ้ตรงนี้เขาก็ใช้คอร์ดเลย ไม่มาเล่น นะครับ หลังจากนั้นก็เพียงแค่ใส่จังหวะยกที่เป็นโซน tension เข้าไปนะ อยากใส่อะไรลองดูฮะ ไอ้วิธีการเล่น shuffle เนี่ยผมอธิบายไปแล้วนะครับ เอาละที่ผมมาพูดให้ฟังเนี่ยยังไม่ได้เป็นสัดส่วนของการเล่นแบบ 12 บาร์บลู16 ห้องหรืออะไรอย่างที่เป็นลักษณะแบบบลูนะฮะ ให้คิดง่ายๆก่อนอย่าไปคิดยาวไปว่ามันจะต้องมีห้องครบเท่านั้นเท่านี้นะ เขาคิดด้วยการสร้าง voice ง่ายๆนะฮะ แค่นี้เองนะ นะ นะครับอย่าไปคิดอะไรมันยาวคิดลักษณะการสร้าง voice นะฝึกสร้าง voice การลงคอร์ดต่อไป นะ นะครับอย่าไปพึ่งว่ามันจะต้องเป๊ะเป๊ะอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วถามว่าเฮ้ยแล้วฝึกงี้มันจะได้ประโยชน์อะไรเมื่อเล่นไม่เป๊ะ ได้ประโยชน์คือฝึกสร้าง voice ก่อนนะครับนี่ผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับหลายคนอาจจะมีวิธีฝึกด้วยการมีตำรามีลูกลิกของการเล่น voice อย่างนี้ นะครับมีตำรามีอะไรมาก็ไปหามานะ ที่ผมอธิบายเนี่ยอธิบายแบบรวมๆแบบสบายๆไม่ได้ไป ฟิกว่าคุณจะต้องมาดับดำเล่นตรงนี้ตรงนั้นให้นี่ตรงนี้ให้ได้ เพียงแต่อยากให้เราเข้าใจก่อนว่า ที่มาที่ไปของมันกว่าที่จะมาเป็น นะครับกว่าจะมาแบบนี้ มันมีวิธีคิด แยกชิ้นส่วนมันออกมาให้เห็นรายละเอียดมันก่อน ทีละขั้นทีละตอนง่ายๆนะ ถ้าเราจะไปอธิบายมาฝึกวันนี้อาทิตย์นี้3 ปีก็ไม่ไปไหน เชื่อผมนะครับเพราะว่า มันมีอะไรที่ เมื่อไม่มีใครมาเป็นไกด์นำให้คุณเดินตามรอยทางที่ ง่าย คุณก็จะไปเดิน ตามรอยทางที่มี ซึ่งมันยากนะครับ ใน100 คน ให้คุณไปเลือกแนวทางในการเดินของคุณที่อยากจะเล่นแบบนี้นะ ผมเชื่อเลยนะมีไม่ถึง3 คนที่จะเดินไปเจอ เหตุผลเพราะอะไร เพราะ มันคุณไม่ยึดไกด์ ที่คนเขาปักทางไว้ให้แล้วเดินตาม ถ้าคุณจะไปเลือกเดินเองคุณก็เดินสเปะสปะเรื่อยเจอหลักอันนึงมองหาอันนึงเหมือนจะน่าจะเดินตามอันนี้เอ้ยก็ไม่ใช่เหรอเดินไปแล้วก็ไปเจออะไรก็ไม่รู้นะครับ เพราะฉะนั้นยิ่งยุคสมัยใหม่เนี่ยมีอะไรที่เป็นข้อ reference เขาเปรียบเทียบให้คุณเห็นเยอะแยะนะ ผมไม่ได้เล่นอะไรให้มัน เป็น เขาเรียกอะไรเป็นรูปร่างที่ ชัดเจนแล้วมาอธิบายให้มันเห็นชัดเจนแต่ผมกำลังอธิบายรายละเอียดย่อยๆของมันก่อน เดี๋ยวผมจะเอามาประกอบเข้าด้วยกันนะครับ ให้มันเป็น แนวทางของมันนะครับ ก็ไม่ได้เก่งกาจนะครับแต่ว่าก็ได้ทำการศึกษาผลงานของเขาของคนเหล่านี้มาบ้าง ก็พอสมควรครับ แล้วค่อยเจอกันสำหรับคนที่สนใจในแนวนี้นะครับผมก็จะดูว่าถ้ามีคนสนใจ อยู่ในระดับหนึ่งผมก็จะทำเรื่อยๆนะครับเพื่อประกอบคู่ไปกับแนวอื่นนะครับแต่สำหรับแฟนๆเพื่อนๆน้องๆพี่ๆที่สนใจในเรื่องเล่นให้ดีให้เคลียร์ให้ชัดให้เร็วเนี่ยก็ยังคงมีอยู่เรื่อยๆนะ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะผมจะมีวิธีการเล่น Arpeggio ผสมกับเทคนิคอื่น นะครับ คุณจะไม่ Arpeggio หรือ sweep กับบุ๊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 บอย่างเดียวนะจะเห็นว่ามันซับซ้อนกว่านั้นนะครับ เจอกันครับ